น้องสวยกับแนวทางลาวพัฒนาหลักกะฮานอยประจำวันแม่ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ สิบสอง สิงหาคมเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ น้องสวยเด่นหนึ่งศูนย์สองครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ